อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 กล้าทำกล้ารับ ลุคชอแอ่นอกทำแมนยูแพ้ไบรตันแบบสุดเจ็บปวด ลุคชอกองหลังแมนยูไนเต็ดยอมรับว่าก่อความผิดพลาดที่ทำแฮนด์บอลในนาทีสุดท้ายของการทดเจ็บ ซึ่งส่งผลให้ผีแดง พ่ายให้กับไบรตัน 1-0 ที่สนาม Amex Stadium เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แมนยูบุกมาบู๊กับไบรตันชนิดที่เป็นรองอย่างชัดเจน ทั้งที่เกือบแบ่งแต้มออกไปได้ แม้เกมในครึ่งหลังจะเอนไปเอนมาหวิดเสียประตูให้เจ้าบ้านหลายครั้ง แต่สุดท้ายชอก็ทำเอากองเชียร์เรดอาร์มี่ช็อกตาตั้ง ที่ทำแฮนด์บอลในเขตโทษ กระทั่งประเคน3แต้มเต็มๆให้กับคู่แข่ง นาทีสุดท้ายแน่นอนว่าแขนของผมไม่ควรยกขึ้นแบบนั้น ผมยอมรับว่ามันส่งผลต่อเกมของเรา ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมแขนผมจึงยกขึ้นไป ผมน่าจะถูกดันนิดหน่อย แต่มันไม่ควรเป็นแบบนั้น ก่อนเสียลูกเตะมุม เราไม่สมควรเสียฟรีคิก เพราะมันไม่มีการทำฟาวล์ ผมไม่ได้หาข้อแก้ตัว แต่มันไม่สมควรนำมาสู่การเสียลูกเตะมุม ดังนั้นบางทีลูกเตะมุมนี้มันไม่สมควรเกิดขึ้น ผมไม่ได้กล่าวหาผู้ตัดสิน การยกแขนขึ้นมาเป็นความผิดพลาดที่โง่เขลาส่งผลให้เราไม่ได้แต้ม ปัญหาคือเรายิงประตูไม่ได้ เรามีโอกาสทอง 3-4 ครั้งในครึ่งแรก ซึ่งเราน่าจะยิงประตูได้ และมันเกิดขึ้นหลายครั้งในซีซั่นนี้ และมันเป็นอีกครั้ง ก่อนที่มันจะจบลงด้วยความผิดพลาดของผม แต่จากโอกาสที่เรามีเราสมควรยิงประตูได้ เกมจะแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง หากเราได้ประตูจากโอกาสที่เรามี บางทีเราอาจไม่เด็ดขาดพอ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอื่นได้ แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วมันจบลงจากสิ่งที่ผมทำ มันน่าผิดหวัง และผมทำให้เสียแต้มในท้ายที่สุด อย่างไรก็ตามลุคชอยืนยันถึงโอกาสคว้าท็อปโฟร์ของผีแดงว่า มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร มันยังอยู่ในมือของเรา เรายังสบายดี แต่ตอนนี้คุณต้องบอกว่าการไล่ล่าชัดเจนแล้ว ทีมที่อยู่รอบๆเราเก็บแต้มได้ เรายังมีเกมตุนอยู่อีกนัด และมันยังอยู่ในมือของเรา เอริก เทนฮากผู้จัดการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติงลูกทีมจบสกอร์ไม่คม แถมผิดพลาดช่วงท้าย จนพ่ายต่อไบรตัน 1-0 ในเกมสุดดราม่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แมนยูแลกหมัดกับไบรตันจนมีโอกาสยิงรวมกันเกิน 30 ครั้ง ทำท่าว่าจะจบกันไปแบบไร้สกอร์ แต่แล้วช่วงทดเจ็บลุคชอกองหลังผีแดงก็มาทำแฮนด์บอลเสียจุดโทษ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ยิงให้ไบรตันชนะไปยังบีบหัวใจ เทนฮากกล่าวหลังจบเกมว่า เราควรเด็ดขาดกว่านี้ในโอกาสที่เราทำได้ในครึ่งแรกเรามีโอกาสจะแจ้งโอกาสทองที่ควรต้องได้สักลูก ในตอนท้ายเรามาเสียประตูที่ไม่ควรเกิดขึ้นมันโชคไม่ดีด้วยเพราะมันไม่ใช่ฟรีคิกก่อนนำมาสู่ลูกเตะมุม จากนั้นคุณไม่สามารถฮึดกลับมาได้อีกและจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ในวันอาทิตย์ มันเป็นจุดโทษบางทีเขาอาจเสียสมดุลและไม่ก็มีใครผลักจากด้านหลังแต่ที่ผมโกรธมากกว่าคือฟรีคิกก่อนจะเป็นลูกเตะมุมมันไม่ใช่ฟรีคิกเลยมีการปะทะแย่ๆกันหลายครั้งในคืนนี้ มันไม่เกี่ยวกับผู้ตัดสินเราจำเป็นจะต้องจบสกอร์ให้ได้เด็ดขาดให้มากกว่านี้และไม่ก่อความผิดพลาดอย่างที่เราทำในช่วงวินาทีท้ายๆ เรายังมีทุกอย่างในการควบคุมเราจำเป็นจะต้องกลับมาให้ได้และได้บทเรียนจากค่ำคืนนี้และเราจะต้องเดินหน้าต่อไป เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรารถนาดึงตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทำงานกับมาคารัชฟอร์ดในซีซั่นหน้า สถานการณ์ของเคนกับสเปอร์อยู่บนความไม่แน่นอนหลังจากผลงานย่ำแย่และหลุดจากการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแถมช่วงหลังมีปัญหารุมเร้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้เทเลกราฟเผยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาว่าเทนฮากต้องการดึงกองหน้าระดับหัวกะทิเข้าสังกัดและหนึ่งในนั้นก็คือแฮร์รี่เคนซึ่งกำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับไก่เดือยทอง อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญคงหนีไม่พ้นค่าตัวเพราะสื่อดังอังกฤษระบุ สเปอร์ยังวางราคาปล่อยกองหน้าวัย 29 ไว้ที่ประมาณ 100 ล้านปอนด์ แม้ผีแดงจะมีข่าวเกี่ยวโยงกับวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้านาโปลีแต่สื่อเมืองผู้ดีเชื่อว่าเทนฮากและบอร์ดบริหารสนใจในตัวเคนมากกว่าและปรารถนาให้มาทำงานร่วมกันกับมาคารัชฟอร์ดในอนาคต ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าถือเป็นจุดที่เทนฮากมองหาในหน้าร้อนนี้โดยสื่ออังกฤษมั่นใจเทนฮากเตรียมส่งเรื่องให้กับบอร์ดบริหารดึงกองหน้าระดับโลกมาใช้งานในซีซั่นต่อไปเพื่อลดภาระและประสานงานร่วมกับมาคารัชฟอร์ด100 ล้านปอนด์พอไหมสื่อฟันธงงบเสริมทีมแมนยูช่วงซัมเมอร์ เดลันติกสื่อใหญ่ออกโรงชี้เอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีเงินให้ใช้จ่ายในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่มากเกินกว่า100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,294 ล้านบาท ไม่ว่าสุดท้ายแล้วผีแดงจะได้ใครเข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ก็ตาม แมนยูอยู่ระหว่างการขายสโมสรหลังตระกูลเกลเซอร์พร้อมรับฟังข้อเสนอจากการเทคโอเวอร์โดยขณะนี้มีเซอร์จิมแรดคลิฟเศรษฐีอังกฤษและชิคยาซิมแห่งกาตาร์เป็น2ตัวเต็งที่จะได้ครอบครองอาณาจักรโอลด์แทรฟฟอร์ด นอกเหนือจากกรณีเทคโอเวอร์แล้วถึงตอนนี้ผีแดงยังหวังสร้างผลงานในสนามเพิ่มเติมจากการคว้าแชมป์คาราบาวคัพเช่นกัน โดยเทนฮากมุ่งมั่นที่จะนำทีมหยิบแชมป์เอฟเอคัพมาประดับตู้โชว์ของสโมสรอีกใบ รวมถึงการคว้าท็อปโฟร์เพื่อลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าด้วย ขณะเดียวกันเทนฮากมองไปที่การเสริมทัพในตลาดหน้าร้อนแล้วโดยเจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าต้องการได้ศูนย์หน้าคนใหม่มาเป็นเป้าหมายอันดับแรกนอกเหนือไปจากตำแหน่งอื่นๆแต่เขาก็ยอมรับว่ามืดแปดด้านเนื่องจากไม่รู้ว่าจะได้รับงบประมาณจากสโมสรมากแค่ไหน ต่อกรณีดังกล่าวเดอะแอตแลนติกรายงานว่าเทนฮากจะได้รับงบประมาณให้ช้อปปิ้งนักเตะไม่เกิน100ล้านปอนด์ ไม่ว่าปีศาจแดงจะได้เซอร์เจมส์แรดคลิฟหรือชิคยาซิมเข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ก็ตาม เนื่องจากพวกเขาหมิ่นเหม่ต่อการทำผิดกฎการใช้จ่าย Financial Fair Play หากใช้เงินซื้อนักเตะใหม่เกินกว่าตัวเลขดังกล่าว อย่างไรก็ตามเทนฮากมีสิทธิ์ใช้เงินมากกว่านั้นได้ แต่เขาจำเป็นจะต้องหาเงินเพิ่มจากการขายนักเตะบางรายในทีมออกไป พระเจ้าลูกหนังมีอยู่จริง เดอแซบี้โวไบรตันเหนือกว่าแมนยูและสมควรที่จะชนะ โรเบโต เดอแซบี้ผู้จัดการชาวอิตาเลียนของไบรตันเผยลูกทีมของตนสมควรได้รับชัยชนะหลังสร้างผลงานได้เหนือกว่าแมนยูไนเต็ดในเกมที่เปิดบ้านเฉือนชนะ 1-0 ที่เอแม็กซ์สเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา นัดนี้ไบรตันมีโอกาสครองเกมเหนือกว่าปีศาจแดง แต่จังหวะการจบสกอร์นั้นลูกทีมของเทนฮากมีโอกาสดีกว่า อย่างไรก็ตามในครึ่งหลังเกมของไบรตันก็ยังสามารถข่มแมนยูได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่มีฝ่ายไหนสามารถยิงประตูได้เลย จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บไบรตันลูกเตะมุม จังหวะเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษ ลุคชอพยายามขึ้นโหม่ง แต่ดันพลาดบอลไปโดนมือ กรรมการเช็ค VAR และยืนยันให้จุดโทษ ก่อนอเล็กซิสแม็กกาลิสเตอร์จะตะบันเข้าประตู และไบรตันชนะไปด้วยสกอร์นี้ทำให้ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 6 แล้ว ผมมีความสุขดีและดีใจมากๆสำหรับฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขัน พระเจ้าแห่งวงการฟุตบอลมีอยู่จริง เราสมควรได้รับชัยชนะในเกมรอบรองชนะเลิศ FA คัพแต่มาแพ้จุดโทษ วันนี้เราคว้าชัยชนะด้วยการยิงจุดโทษ ทั้งสองเกมผมคิดว่าเราเล่นได้เหนือกว่าแมนยู ผลการแข่งขันครั้งล่าสุด มันไม่ยุติธรรมเลย เราเล่นกันได้อย่างสุดยอด เราครองเกมได้ตลอด ลูกทีมของผมสมควรได้รับชัยชนะ เรายังมีอีก 6 เกมที่ต้องลงเล่น มันเป็น 6 เกมที่ยากลำบากมากๆ วันนี้เราจะเล่นเกมที่สุดหินแมตช์แรกพบเอเวอร์ตัน และเราจะต้องชนะให้ได้ เดอะแซบี้ระบุ อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ มิดฟิลด์ของไบรตัน ออกอาการพึงพอใจตามฟอร์ม หลังยิงลูกโทษในช่วงทดเวลา พาทีมแก้แค้นแมนยูไนเต็ดได้สำเร็จ 1-0 จากการทำศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามเอแม็กซ์สเตเดียม ไบรตันยังฝังใจกับความปราชัยที่มีต่อแมนยูในรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเล่นได้ดีกว่า แต่กลับต้องตกรอบ โดยการดวลลูกโทษตัดสิน กระทั่งสามารถล้างตาผีแดงจนได้ แม้ต้องอาศัยลูกโทษในนาทีที่ 99 จากจังหวะแฮนด์บอลของลุคชอ บอกตามตรงมันเหมือนเกมที่เวมบลีย์เราทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ แต่เรายิงประตูไม่ได้จากโอกาสที่เรามี พวกเขารู้ว่าผมอยากยิงจุดโทษ แน่นอนว่าผมกังวลนิดหน่อย ผมแฮปปี้ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสยิงประตูได้ ดังนั้นผมจึงแฮปปี้กับทีม มันเป็นเรื่องง่ายมากที่เล่นให้กับไบรตัน เรามีแนวทางการเล่นที่ดี เพื่อนร่วมทีมของผมล้วนวิเศษ มันขึ้นอยู่กับพวกเขาเช่นกัน ผมพอใจมากที่ได้เล่นร่วมกับพวกเขา และพวกเขาช่วยผมเป็นนักเตะที่ดีขึ้นในทุกๆวัน บอกตามตรงว่าหลังจบฟุตบอลโลกมันเป็นเรื่องยากนิดหน่อยที่จะต้องกลับมาเล่นในอีกในทันที เราไม่มีเวลาฉลองกันอย่างเหมาะสมแต่มันก็ต้องเป็นแบบนั้น